สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแป้งมีขนมเกาหลีมารีวิวนั่นเองค่ะ ซึ่งขนมนี้นะคะ เราไม่เคยกินกันมาก่อนแน่นอนค่ะ และตอนนี้เนี่ยพี่แป้งก็อยู่ที่เกาหลีนะคะ เลยซื้อพวกนี้เนี่ยมาลองชิมดูเอาล่ะมาดูที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งขนมนี้นะคะเขามีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่หน้าตาเนี่ยเป็นอาหารเกาหลีที่เป็นแบบพวกแป้งต้มในซอสอะรูปร่างของมันนะคะ จะคล้ายๆกับพวกคองแคงอะ เหมือนโปเต้เลยนะเนี่ย นี่ แล้วก็รูปร่างของมันนะคะจะเป็นแท่งๆแบบนี้ หวานมากเลยอ่ะ เหมือนกินพวกขนมเคลือบน้ำตาลอ่ะ แต่ว่ายังมีความเผ็ดๆนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าพริกที่โรยๆนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าเครื่องเทศที่ใส่ลงไปนะคะ ถามว่าอร่อยไหม สามารถทานได้นะคะ แต่ว่าถ้ากินเยอะๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่อร่อย นี่คือขนมลายนะคะ แป้งเห็นเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่ามันมีวิธีทำด้วย คือให้เราเอาช็อกโกแลตหยอดลงไปนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังไว้จิ้มแบบนี้ค่ะ แกะแบบไม่ทะนุถนอม จะเห็นว่ามีรูปร่างลายน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยโคนี่บราวน์แซลลี่ แล้วก็มีเจ้าจิโก้2ตัวนะคะค่ะก็คือเราจะเอาช็อกโกแลต2อันนี้นะคะ บีบเข้าไปค่ะ เป็นรูปร่างหน้าตาต่างๆนะ เราใช้แครกเกอร์อันนี้เนี่ยแปะลงไป จากนั้นเนี่ยเราจะเอาเจ้านี่นะคะ ไปแช่ในช่อง freeze ค่ะ ช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะแข็งแล้วก็จะกลายเป็นแครกเกอร์รสช็อกโกแลตนั่นเอง นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ขนมมันก็จะเขียนว่าลายแลงเจอร์เห็นไหมแปะลงไปแบบนี้ แซลลี่ก็จะกลายเป็นเด็กน้อยหน้าดำแบบนี้ <laughs> แซลลี่หน้าดำมากไม่ยอมทาครีมกันแดดนะคะ คนนี้ก็หน้าขาวเพราะว่าคนนี้เนี่ยได้ทา whitening แล้วช็อกโกแลตเมื่อกี้เราแอบชิมมาแล้วนะคะ อร่อยด้วย แปะลงไปเลย แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นแบบนี้ โอเค อันต่อไปนะคะนั่นก็คือขนมหนูน้อยขี้มูกไหลค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะคะ แต่ว่ามันขี้มูกไหลจริงๆเห็นไหมคล้ายกับอาหารหมาเลยค่ะ แต่ว่าเป็นอาหารคนนะเขาบอกว่าเป็นรสข้าวโพดด้วย ลองมาชิมดูนะคะ ว่ามันจะเป็นไงใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่หมดอายุปีหน้าแต่เราจะเจาะรูเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเจาะรูใหญ่เนี่ยมันอาจจะเก็บไม่ได้เนาะ กินมันอาหารหมาเลยนะ นี้เนี่ยแป้งเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ คือเต็มทุกช่องเลยไม่มีอันไหนแบบแหว่งออกมาเลยแสดงว่ามันขายไม่ดีแน่ๆ แล้วก็รสชาติแย่มาก-10นะคะ ถ้าใครมาที่เกาหลีเนี่ยอยากซื้ออันนี้กินนะคะสมมติว่าคุณใจไม่กล้าพอ สรุปไอ้นี่เนี่ยมันต้องเอาไปย่างเหรอ แป้งกินดิบๆซะงั้นโธ่ไอ้ขี้มูกนี้เลยไฮไลท์สำคัญของที่เกาหลีนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยขายดีมากๆเลย รสชาติมันคล้ายๆกับนมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็อยู่ในรูปแบบของเยลลี่ เป็นเยลลี่รูปขวดเลย กลิ่นหอมหวนมากๆเลยค่ะ เจ้านี่เนี่ยคือนมเปรี้ยวเลยแหละ แป้งคิดว่านะ เดี๋ยวเอาขวดออกมาให้ดูนะคะ นี่ขวดของเขาเนี่ยก็จะทำไซส์เล็กๆ แล้วก็มีรายละเอียดด้วยนะคะ เหมือนเป็นแบบโลโก้เห็นไหมตรงกลมๆตรงนี้ เดี๋ยวเปิดฝาขวดกันนะ ข้างในก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ หอมๆ เหนียวมาก เฮ้ย จะบอกว่าอันนี้อร่อยมากนะคะ แต่ว่ามันเหนียวไปหน่อย มันอร่อยเป็นนมเปรี้ยวเลย แล้วก็คนที่ชอบทานนมเปรี้ยวอยู่แล้ว น่าจะชอบเจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปในเกาหลีนะคะ มีหมดเลย นี่ยอดฮิตค่ะ จรวดไก่ทอดนั่นเอง ดูสิมันขี่จรวดนะคะ รูปร่างเป็นไก่ทอดเลย แล้วข้างในตรงนี้นะคะ เขาทำออกมาน่ารักมากๆ เพราะว่าทำเหมือนน่องไก่เลย เดี๋ยวเราลองมาฉีกดูซิว่ามันจะเหมือนข้างในหรือเปล่า ถ้าเป็นขนมของไทยนะคะ มันจะแบบบางชิ้นก็อาจจะแบบเบี้ยวๆบูดๆใช่ไหม ลองแกะ กินเหมือนปูไทยเลย เฮ้ย ดูข้างใน ข้างในเป็นไก่ทอดเรียงราย นึกว่าเปิดวิเชียรไก่ทอด เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอย่างใกล้ๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นน่องไก่ที่ข้างในเนี่ยกลวงๆด้วยเห็นไหม เขาทำแบบไม่ใช่เป็นแบนๆนะคะ เป็นกลวงๆแบบนี้ น่าจะเป็นรสบาร์บีคิวนะคะ นี่เราก็ดูไว้ด้วย มันคล้ายๆกับขนมตารางที่โรยผงสีแดงๆอ่ะ ที่มันจะกินแล้วคอแห้งมากๆ คล้ายๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยรสชาติจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะกลิ่นขึ้นคอมาก แล้วก็เป็นบาร์บีคิวจริงๆด้วยนะคะ แนะนำเลยสำหรับใครที่มาเกาหลีนะคะ แล้วถ้าที่ไทยแป้งไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ลองซื้อทานดูอร่อยดีค่ะ แป้งให้ไป 20 กิโล <laughs> อันนี้เนี่ยแป้งไปเที่ยวมานะคะ แล้วเห็นเด็กๆเนี่ยซื้ออันนี้เยอะมาก ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นรสเลมอนนะคะ แป้งเนี่ยอยากกินส่วนตัวค่ะ สนองนี้ตัวเองล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกินดีกว่า แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเดินกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็เหวี่ยงถุงเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะกระเฉาะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดู ว้า กระเฉาะ พูดไม่ทันขาดคำนะคะ เมื่อกี้มันก็กระเฉาะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยแป้งดูเผินๆนะคะ น่าจะคล้ายๆสไปซ์นะ แต่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า โซดารสเลมอนนะคะ ไม่มีรสชาติอะไรเลย มีแต่กลิ่นแบบขมๆ เขาน่าจะเอาไว้ใส่กับพวกเหล้าอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็ <laughs> พลาดอีกแล้ว อันนี้น้ำอัดลมแน่นอนค่ะ แต่ว่าน่าจะกระเฉาะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแป้งขอตัวไปเปิดก่อน เปิดมาแล้วนะคะ เจ้านี่เนี่ยรสส้มค่ะ แล้วก็หอมสุดๆเลยค่ะ เอาล่ะลองชิมดูนะ เกินความคาดหมายมากๆ เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนสไปซ์เลยนะคะ เป็นกลิ่นส้มซ่าๆ แล้วก็หวานๆนะคะ แป้งไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นส้มแต่ทำไมกลิ่นมันเหมือนลูกพีชนะ อร่อยมาก ถ้าใครมาเกาหลีนะอย่าลืมซื้อทานเลยนะคะ แป้งว่ามันทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วมีแบบความหวานนิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้แบบอุ๊ยถึงกับหวานเจี๊ยบจนเลี่ยนไปเลยนะคะ อันนี้อร่อยจริง และราคานะคะก็ไม่แพงด้วยนะ เดี๋ยวแป้งลองไปดูดีกว่าว่าในตู้เย็นเนี่ยจะแห้งหรือยัง <laughs> เอ้ยไม่ได้แห้งนะคะ ในตู้เย็นเนี่ยจะแข็งหรือยังเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะ เจ้าช็อกโกแลตของเราผ่านไป 5 นาทีนะคะ เจ้าช็อกโกแลตของเราเนี่ยน่าจะแข็งแล้วค่ะ แป้งก็ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น two-tone นะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีปกติเนาะ ลองมาลอกกินดูนะ เอาเป็นอันแรกก่อนเลย อุ้ย <laughs> เฮ้ย น่ารักค่ะ เป็นขนมที่เราสามารถทำเองได้นะแล้วรสชาติช็อกโกแลตก็อร่อยด้วย เดี๋ยวจะลองชิมกับขนมปังดูนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหน แป้งว่ารสชาติของมันเนี่ยคล้ายๆช็อกโกแลตที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ ใครเคยกินที่เป็นสีชมพูสีขาวสีดำเนาะ แต่ว่าช็อกโกแลตของเขาเนี่ยมีความหอมกว่า แล้วก็หวานกว่าด้วยนะคะ รวมกับขนมปังแล้วเนี่ยถ้าแช่เย็นนะคะ ยิ่งสุดยอดไปเลย เพราะว่าขนมปังของเขาเนี่ยกินแล้วนะคะ เวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะเย็นๆปากมากๆเลยค่ะทำให้เราสามารถแบบเคี้ยวไปสนุกไปได้เนาะขนมชิ้นนี้เนี่ยแป้งให้ไปเลย 15 กะโหลกนะคะ เพราะว่ามันสนุกกับการทำด้วย แถมยังมีรสชาติอร่อยอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบขนมชิ้นไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ที่ไทยนะคะ เอ็มขอกินหน่อย
อุ้ย หน้าหายไปเลย